รู้จักกับโครงการเด็กเฮลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วเรามาประกวดกันเพื่ออะไรนะครับเรียนเชิญพี่ พิริยะทองสอนะครับเลขาธิการมูลนิธิสื่อเพื่อเยาวชนนะครับได้มาพูดคุยกับพวกเราขอเสียงปรบมือกับพี่พิริยะด้วยครับ
ไม่เล่นไม่เป็นสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับเมื่อกี้ได้น้องๆแนะนำตัวแล้วนะครับพี่นั่งดูอยู่ข้างหลังนะครับก็จริงๆที่พี่อีฟเขาพูดไปมันก็ 90% ของงานหมดแล้วเนาะว่าปีนี้เราสมัครเข้ามาเราก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรนะครับพี่ใช้เวลาไม่นานใช้เวลาสัก 5-10 นาทีก็พอนะครับต้องดีใจนะครับพี่ดีใจที่ได้เจอน้องๆเพราะว่าน้องหลายคนมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับตอนแรกเลยเนี่ยสสส.เขาเสนอให้พี่ทำงานนี้เนี่ยพี่ก็ปีนี้หนักใจเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองอย่างที่เราเห็นนะเนาะแบบโอ้โหผมก็บอกสสส.ว่าเขาจะมาน้องๆจะมากันเหรอแล้วประเด็นที่เราทำเนี่ย ถ้าเป็นประเด็นการเมืองเด็กน่าจะสนใจมากกว่านี้นะครับ <laughs> สำหรับพี่นะตอนแรกก็เรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในแบบชีวิตประจำวันพวกเราอะไรเงี้ยครับนะน้องๆก็เลือกประเด็นกันแล้วเดี๋ยวขอดูยกมือหน่อยใครทำแอลกอฮอล์ยกมือหน่อยครับ โอ้เยอะเลยนะครับแอลกอฮอล์ช่วงบ่ายเราก็จะอยู่ที่ห้องนี้นะครับใครทำ3 อครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้มีใครยกมือ2ทีไหมครับ ไม่มีนะ มีเมื่อกี้ทำ2เรื่องนะครับปีที่แล้วเนี่ยที่พี่อีฟเขาบอกครับปีที่แล้วจัดเป็นปีแรกปีที่แล้วเนี่ยงานหนักมากแล้วก็ยากมากนะครับเราทำสารคดีไหนใครทำปีที่แล้วยกมือหน่อยครับ สองคนเนี่ย ศิลปากรยกสูงๆหน่อยครับนี่มาสายด้วยศิลปากรนี่นะครับอ๋อเมื่อกี้เห็นแวบๆมอรังสิตนะอันนั้นมอรังสิต <laughs> จำได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรังสิตมาครั้งแรกนะครับ นะแล้วก็มีเพื่อนหลายๆมอนะก็ได้รู้จักกันนะครับจริงๆเสียดายนะเพราะว่าเวลา กิจกรรมแบบนี้มันควรจะ2 วัน 1 คืนหรือ3 วัน 2 คืนเงี้ยปีนี้นะครับเรามีโอ้โหมีเนี่ยกล้องวิดีโอเต็มไปหมดเลยมีทางแผนงานของอาจารย์ดนัยนะครับมาถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนะครับมีสสส.ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูด้วยแล้วก็สคลนะครับมีผู้ใหญ่แอบแฝงเข้ามาดูงานพวกเราเต็มไปหมดเลยนะครับ ดี <coughs> ใจครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เป็นงานน้องทำผลงานออกมาได้ดีครับเพราะว่าพี่เองก็ให้วิทยากรเนี่ยได้ถ่ายทอดมีเวลาอย่างเงี้ยเต็มที่เลยนะครับ <coughs> แล้วก็เอางานของพวกเราเนี่ยมานั่งดูกันด้วยนะครับหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยถ้ามีเวลานะถ้ามีเวลาแล้วไม่ติดเรียนก็อยากจะเอางานของเพื่อนๆเนี่ยมาแชร์ดูร่วมกันเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นแบบต่างคนต่างทำใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงท้ายของพี่เนี่ยก่อนที่เราจะเบรกแล้วกลับมาเจอวิทยากรให้เขา เซตเครื่องกันเนี่ย มีงานตัวหนึ่งนะครับเปิดให้ดูคือปีที่แล้วเนี่ยพอจัดเด็กเฮลเสร็จนะครับน้องโจ้ไม่ได้มาวันนี้นะน้องโจ้หมูมีวิ่งเน็ตไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเดี๋ยวจะให้ออกมาพูด อยู่ในโปรเจกต์ ส่งมาเรียนเห็นไหม นะครับอันนี้เป็นผลงานของเพื่อนเขานะครับเพื่อนๆพวกเรานี่แหละแล้วมาวันนี้ด้วยให้ดูโชว์วิทยากรด้วยเปิดเสียงยังไม่ เปิดเสียงคือเสร็จงานเด็กเฮลปีที่แล้วเนี่ยน้องโจ้ที่มาประกวดก็ได้รางวัลติด1 ใน 3เหมือนกันนะ ทีมพวกเรานะโจ้มันก็พี่บอกว่าเอ้ยโจ้มึงทำดีว่ะอยากทำอะไรอีกเปล่าโจ้มันก็บอกพี่ว่าเอ้ยผมอยากทำเรื่องประมาณนี้ครับพี่มันก็ส่งเนื้อเรื่องมาพิมพ์มาในไลน์พิมพ์ใน Facebook Message บอกว่าอยากทำประมาณนี้พี่มีงบให้ผมทำไหม มันก็บอกก็มีแล้วมันก็คิดคิดคิดของมันแต่ก่อนจะมีเนื้อเรื่องแบบนี้มันคิดของมันเป็นหลายตลบเลยนะได้คุยกับพวกเราก็ <laughs> มันส่งเนื้อเรื่องส่งอะไรมาพี่ก็บอกเฮ้ยมันจะ work เหรอวะมันจะ work เหรอวะจนแบบอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นประมาณนี้ปรากฏว่าคลิปนี้มันส่งมาให้พี่แล้วพี่ชอบนะแล้วผู้ใหญ่ในสสชอบแล้วปรากฏมันส่งให้พี่เอาขึ้น YouTube พี่ขึ้น YouTube วันแรกนะครับ ส่งไปให้พี่ปรเมศเจ้าของเว็บกระปุกครับ พี่ปรเมศกระปุกเอาขึ้นหน้าแรกกระปุกเลยนะครับแล้วก็โหหลังจากนั้นนี่คือเป็นแบบไฟลามทุ่งเลยอ่ะคนเข้าดูวันละหมื่นวันละหมื่นวันละหมื่นวิวครับตอนนี้ก็เป็นแสนวิวคนดูแบบเยอะมากพอกระปุกขึ้นหน้าหนึ่งสนุกก็ก๊อปตามนะครับสมาคมผู้ดูแลเว็บก็เอาขึ้นตามนะครับ Voice TV ก็ตามอสมทก็ตาม ITV ก็ตามเต็มไปหมดเลยลามเยอะมากนะครับน้องเขาทำคลิปตัวนี้ก็เหมือนคอนเซ็ปต์ปีนี้ครับเป็นโฆษณาสั้นต่ำกว่า1 นาทีแต่ตัวนี้มันของปีที่แล้วตัวนี้มันนาทีครึ่ง อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูให้น้องๆดูนาทีครึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำอะไรกันบ้างกับตัวนี้อ่ะ
ตอนนี้ลูกชายเรียนอยู่ เรียนหนังสือ ส่วนแม่เองก็ทำงาน ส่งเงินให้ลูกเรียน ก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองลำบาก เราถึงได้ทำงานหาเงินทุกวัน ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย แต่มันจำเป็น เพราะลูกเราต้องกินต้องใช้ ไม่เคยบอกลูกเลยว่าเราลำบากแค่ไหน ไม่อยากให้เขาต้องมากังวลกับเรา เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ ก็อยากให้ลูกตั้งใจเรียน ใช้เงินให้คุ้มค่า แม่ขอแค่นี้ละค่ะ
เป็นไงครับโอ้ มาออกมา Moving Image มากี่คน สองคนโอเคครับเชิญข้างหน้าหน่อยครับมาเล่าให้เพื่อนฟังสักหน่อยว่าตัวนี้เราทำยังไงนี่พระเอกเลยพระเอกของนักแสดงเมื่อสักครู่ต้องอายก็เห็นเล่นหลายเรื่องแล้วจำได้ <laughs> โอเคอ่ะแนะนำตัวให้เพื่อนหน่อยครับชื่ออะไร
ก็สวัสดีครับผมชื่อเนียนครับมาจาก Movie Made ครับ
ชื่อป่วยค่ะ มาจาก Moving Image
เชียงใหม่กันเลยนะครับถามเรื่องคลิปเมื่อกี้ก่อน น้องๆดูคลิปเมื่อกี้แล้วคิดว่าเพื่อนๆเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ20 ล้าน <laughs> คิดว่าถ้าเราจะทำคลิปแบบเมื่อกี้เราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ 20,000 5,000 300อ่ะบอกเพื่อนหน่อยเมื่อกี้งบไปเท่าไหร่โครงการนี้
ก็ประมาณ2,000ครับ
2,000 บาทนะครับก็ ผู้กำกับเนี่ยไม่ได้มาชื่อโจ้นะเป็นเพื่อนๆพวกเรานะครับอยู่ในทีมนี้ทีม Moving Image เนี่ยก็เป็นนักศึกษาม.เชียงใหม่นะครับแล้วก็ ถ้าคุ้นๆเนี่ยถ้าเราเห็นตามงานประกวดหนังสั้นอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นแบบประกวดกับเขาเรื่อยนะครับแล้วก็ได้รางวัลเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะก็จะเห็นสลับกันเล่นมั่งอะไรมั่งนะครับใช่ไหม ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยคิดยังไงปีนี้มาลงอีกสมัครอีกลงสองประเภทเลยใช่ไหม มาป้องกันแชมป์ <laughs> มาร่วมสนุกนะจริงๆจริงๆแชมป์ปีที่แล้วไหนเมื่อกี้เห็นโรงเรียนบางประกอบยกมือหน่อยครับนี่ ปีที่แล้ว รุ่นพี่เราอะครับทำไว้นะครับรุ่นพี่น้องโรงเรียนบางประกอบนะปีที่แล้วที่ชนะเลิศนะครับแบบนี้แหละนักศึกษามาเต็มเลยปรากฏว่าที่หนึ่งเนี่ยเป็นเด็กมัธยมได้ที่หนึ่ง แซงมาหมดเลยอะไอปีที่แล้วเขาบอกพี่ว่าโอ้เขาตกใจมากเลยเห็นพี่ๆนักศึกษามหาลัยปี3ปี4อะไรเงี้ยเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมมากมีอาจารย์บางคนพามาเงี้ยแต่น้องเขาแบบอยู่ม.5 ม.6 จะต้องเอนทานอีกแต่เขาอยากทำพวกนี้ครับน้องเขาได้ที่หนึ่งโดยวิธีแบบเขามาเล่าให้พี่ฟังว่าเขาจะทำยังไงก็คือเวลาพวกเหมือนพวกเราครับต้องมาเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังก่อนว่าจะทำอะไรน้องเขาบอกว่า จะไปอยู่กับปอเต็กตึงเนี่ย10 วันเลยนะครับเขาก็ทำจริงๆเอาเวลาช่วงตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 5ของทุกวันนะครับไปอยู่กับปอเต็กตึงแล้วก็ทำคลิปพวกนี้ออกมานะครับปรากฏออกมาเนี่ยแซงชนะเลิศเลยแซงทีมนี้ไปมีผลงานอยู่ในหน้าเว็บ dekhealth.com ครับ youtube/dekhealth ก็ได้ ครับแซงทีมเราด้วยเนี่ยตอนแรกนี่ทีม100 วันนี่ก็เกือบแล้ว100 วันนี้ปีที่แล้วลองหาดูนะครับลองเข้า youtube.com แล้วก็ /dekhealth ก็ได้จะเป็นภาพผลงานเพื่อนๆปีที่แล้วครับที่นี่ก็ทำยากนี่ก็เกือบโอ้โหคะแนนนำโด่งเลยอะ100 วันก็คือเขาเพื่อนเนาะเพื่อนกลุ่มพวกเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เกิดเหตุจากชีวิตจริงแล้วก็มีคลิปของจริงๆด้วยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยครับกลุ่มนี้เขาก็ไปถ่ายวันที่เขา จัดครบรอบ100 วันนะครับโอ้เป็นงานที่ยากมากนะครับขนาดพวกเรา professional ดูแล้วโอ้โหมันยากว่ะเพราะว่าไปถึงหน้างานจริงๆนี่ก็เจอเรื่องหลายๆแบบนะครับนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับทีมนี้เนี่ยตอนนั้น ปีที่แล้วเราทำด้วยป่ะ ทำเรื่องยัดเยียดนะครับเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่ายัดเยียดปีที่แล้วเป็นยังไง
ก็เป็นสารคดีค่ะ สัมภาษณ์พี่จิ๊บค่ะ คือเขาเป็น คนที่เกิดอุบัติเหตุ มีรถยนต์มาชนเขาอะค่ะคือซึ่งคนที่ขับรถเป็นคนเมา ค่ะก็จะถ่ายทอดเรื่องราวของเขาว่า สิ่งที่เขาแบบไม่อยาก คือเขากำลังเดินข้ามถนนอยู่ตอนนั้นเขาอยู่มัธยมอะค่ะแล้วทีนี้ก็แบบอยู่ดีๆก็มีรถมาชนเขาหลังจากนั้นก็คืออนาคตเขาก็หายไปเลยอะค่ะ ก็แบบไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาอยากเรียนอะไรเขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำสะท้อนให้เห็นว่าแบบ แค่คุณเมาแค่คนเดียวอะแต่คุณทำให้อนาคตคนอื่นหายไปหมดเลยอะ อย่างเงี้ยค่ะ
คืองานของปีที่แล้วจะเป็นงานสารคดีครับนะสารคดีก็คือเราก็ต้องไปถ่ายแบบชีวิตจริงคนจริงๆอะไรเงี้ยครับโอ้ยแบบเครียดมากดราม่ามากน้องบางคนแบบได้เจอเคสหนักๆเงี้ยครับก็จะแบบโอ้โหยากนะครับปีนี้เราเห็นว่าโอ้ถ้าทำแบบนั้นอีกเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ประกอบกับพวกเราปีนี้บางมหาลัยเขาต้องมีการปรับการเรียนการสอนให้ตรงกับอาเซียนเวลาก็น้อยลงนะครับแต่น้องๆหลายคนก็มีไฟอยู่อยากทำพวกนี้อยู่ก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นโฆษณาสั้นดีกว่าครับโฆษณาสั้นอย่างที่บอกก็คือความยาวต่ำกว่า1 นาทีเนี่ย มีโอกาสจะได้ออกอากาศจริงด้วยนะครับหมายถึงว่าถ้าน้องproduction ดีผลงานดีเนี่ยเรามีช่องทางเผยแพร่อีกเยอะเลยนะครับก็นั่นแหละช่องที่จะเปิดใหม่ๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็รองานพวกนี้อยู่นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับตบมือเพื่อนหน่อยครับ พี่ตกใจมากตอนโจ้มันของงบมาอย่างที่น้องเขาบอกครับใช้งบ 2,000 บาท ตอนแรกไม่ใช่เห็นงานนี้ก่อนนะครับเขาเล่า concept มาทีมอื่นๆเนี่ยพอเสร็จงานแล้วเนี่ยครับก็เหมือนกันก็รู้ว่าสสสหรือพี่เองก็มีทุนให้น้องผลิตงานก็จะเอา concept แบบนี้มาไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องเหล้าบุหรี่หรือ3อครับถ้าเป็นประเด็นที่น่าสนใจหรือสามารถกระแทกสังคมได้ดีๆเนี่ยก็ลองส่งไอเดียมาคุยกันนะครับหรือว่าประเด็นพวกนี้ก็ได้ที่น้องๆคิดว่าดีก็ส่ง concept มาคุยนะครับพี่เองก็จะมีงบให้หรือถ้าไม่มีก็จะไปช่วยหางบมาให้นะครับเพราะว่าบางทีน้องๆไปขอสปอนเซอร์เองเนี่ยก็จะเจออุปสรรคเจออะไรพวกนี้ครับที่ว่าบางที ไปขอสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็ต้องมีโลโก้ขึ้นมีตาสินค้าขึ้นมีอะไรขึ้นมันบางทีทำให้งานที่เราจะสื่อเนี่ยมันถูกเบียดไป อย่างเงี้ยครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง